อ่า โอเคครับผม โย่ผม Gin นะก็ยินดีต้อนรับสู่ Harvest Moon Hero of Liberty หรือ Liberty นี่แหละนะครับผม ก็มาต่อกันเลยดีกว่านะ โอเค เอ่อฮะ โอเค ก็ประมาณนี้อะมั้ง ไป โอเค อีกอีกสองวันเราก็จะเข้าสู่ฤดู เอ่อ ฤดูอะไรวะ ฤดูใบไม้ร่วงนะฮะ โอเค ก็ เอ่อฮะ อ๋อ มีนมนะฮะ โห เปลืองอะ เอา เอาเป็นว่าหมากินนี่ไปก่อนกันนะฮะ เดี๋ยวขอเอาพวก เอาปลา โอเค ไม่ ปลาต้องเอาไปขายแล้วนี่ โอเค ไม่เป็นไรครับผม โอเค โอเค เข้ามาในสวน ไอ ไอพวกสวนสัตว์ ไม่ใช่ เข้ามาในที่เลี้ยงสัตว์เนี่ย อาจจะกระตุกกระตุกหน่อยนะฮะ เพราะแบบ frame rate มันหน่วงนะฮะ โอเค อย่างที่บอกครับผม เลี้ยงไก่ข้างนอกนี่คือแบบไม่ต้องเสียอาหารเลยนะ เยี่ยมมาก อ่าฮะ โอเค no เฮ้ยพี่ผมจะหยิบไข่ไม่ใช่ไก่ โอเค ต่อไปก็ดูบัวนะฮะ โอเค แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้ โอเค แล้วก็รีดนมวัว โอ้ thank you ตัวหนึ่ง ตื้อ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  โอเค อ่ะ รีด รีดนมก่อนค่อย ค่อยหวีขนก็ได้ แต่ว่าผมแนะนำว่าให้ ให้หวีขนก่อนค่อยดูดนมดีกว่านะฮะ เพราะแบบ เผื่อ เผื่อแต้มมันเหลืออีกนิดนึงจะได้นมทองนะฮะ เผื่อนะ แต่ว่าเมื่อกี้รีบไป มาอยู่ข้างในข้างนอกเนี่ย โอเค ไป อ่าฮะ เอาของไปขายก่อนนะฮะ เพราะแบบตอนนี้ของล้นล้นล้นตัวมากนะ จาก part ที่แล้วนะครับผม ตื้อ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  ตื้อตื้อเย่สวัสดีครับผม I want the sale ครับผม potato potato เก็บไว้กินนะฮะ ไว้ตัดไม้ หมายถึงไม่ได้เอาไปเอาเอา potato ไปขุดไปขุดไม้นะ ไม่ใช่นะ หมายถึงกินเพื่อเพิ่มแรงนะ ไว้ตัดไม้ อย่าคิดลึกนะ เกไข่ไข่ทองขายทิ้งเลยกันนะ ไม่ใช้นะ ตอนนี้ร้อนเงินนะครับผม โอเค โอ้ เราตกปลาได้เยอะเลยนะ โอเค ไป วันนี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะมีเหตุการณ์ ของออเรียนะครับผมที่ร้านกาแฟนะฮะ โอเค ไปเลย ตื้อตื้อ ตื้อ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  เก็บครับผม อ่า โอเคมันล็อกอยู่นะ ก็ไปหาออเรียก่อนนะฮะ เอาสวัสดี ก็กำลังกวาดอยู่นะครับผม ผมก็ไปสาย Harvest Moon อยู่แล้วนะ ไม่ต้องห่วงนะ คือ Harvest Moon เนี่ยมันมีเสน่ห์นะครับผม การเล่นเกม Harvest Moon เนี่ยคือไม่แนะไม่แนะนำนะฮะ ไม่แนะนำให้ เออเขาเรียกไงดี ไม่แนะนำให้ใช้สูตรนะครับผม เพราะแบบ จุดเด่นของเกมนี้ก็คือการ slow life นะครับผม คือหาเงินไปเรื่อยๆนะฮะ หาเงินไปเรื่อยๆ ขุดเหมือง ตกปลาไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่แนะนำให้ใช้สูตรนะฮะ เพราะแบบถ้าเกิดใช้สูตรปุ๊บเนี่ย เกมจะหมดความสนุกทันทีนะครับผม ไม่แนะนำอย่างยิ่งนะครับผม แล้วถ้าเกิดอยากใช้ก็ใช้ไปเถอะนะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดทำแล้วแบบ มีความสุขก็ทำทำไปเถอะฮะ อืม แต่ว่าผมไม่แนะนำให้ใช้สูตรนะ โอเค สวัสดีครับผม หน้าตาดีนะ ไปละ โอ้ย ตุน มันใช่ประเด็นไหมเนี่ย ตื้อตื้อ ตื้อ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  ตื้อตื้อ ตื้อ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 อ๋อแมลงนี่ก็สามารถจับได้นะครับผม แป๊บหนึ่งนะ ผมจำได้ว่ามีที่จับแมลงเนี่ย อ่า จับแมลงครับผม จับ จับแมงปอนะ จับไปเต็มๆ อ่าได้ครับผม ได้ เออแมงปอมาหนึ่ง อี เอ ครับผม เยี่ยม อ่าฮะ ลุงไม่อยู่เหรอ จะตัดไม้อะ โอเค ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ เอ้ย ไปทำงานกับบ๊อบดีกว่าวะ ปะ ทำงานกับบ๊อบดีกว่านะครับผม ไปเอานมฟรีนะ ไว้ให้หมาพรุ่งนี้นะ หมาจะได้เพิ่มค่าความสัมพันธ์เร็วๆนะครับผม อ๋อ สวัสดีครับผม เป็นไงบ้างฮะ แบบขอยืนคู่กันหน่อยได้ไหม เท่อะ ไอ้นี่เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่หน้าตาดีนะครับผม ดูจากชุดก็รู้นะฮะ ดูแบบ ดูดิ ชุดแม่งโคตรเท่นะฮะ แล้วแบบผมแม่งแบบเหมือนเบจิต้านะครับผม ตรงไหนวะ อ๋อ สวัสดีครับผม แต่ว่าหล่อ หล่อสู้ผมไม่ได้หรอกนะ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันมีเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยเหมือนกันนะครับผม เปลี่ยนเป็นสีแดงนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแบบเป็นลายทาบนะครับผม เร็ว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  เดี๋ยวทำงานพาร์ทไทม์ไม่ทันนะฮะ โอเคเฮีย I want a job. No I want a job. Yeah พี่ก้าม No I want a job. Yeah Yeah อ่าไหนๆก็ โอ้สวัสดีเกวน โอเคนะ ไหนๆก็ทำทั้งที่นะครับผม ไหนขอลองหน่อยดิ ดูแลทุกตัวเนี่ยมันเสีย เฮ้ยเฮีย ช่างหัว ช่างหัวมาแล้วครับผม ขี้เกียจละ เอามาเอานมไปเฉยละ โอเค โอเคตะกิ้วไปละ มาเอานมแล้วก็ไปนะฮะ ฮ่อตะกิ้วมากเลย เอาไปเงินห้าสิบบาทนะ ได้เงินห้าสิบบาทแถมนมฟรีหนึ่ง หนึ่ง อี เอ ครับผมถือว่าใช้ได้นะ โอเคปะ นอนครับผม ถามว่าทำไมนอนเร็วคือผมอยากข้ามเดือนไวๆแล้วครับผม ผมอยากจะไปสู่ The World ครับผม อ๋อ คลิปนี้น่าจะลงวันพฤหัสนะครับผม ก็วันเสาร์เนี่ยผมทำคลิปเปิดกล่องนะฮะ เปิดกล่องเกม The World of Magic นะครับผม ก็อย่าลืมดูด้วยล่ะนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะล่ำซำนะฮะ โอเค ปานอน โอเคไปนอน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  Go time sleep มา โอเคครับผม วันที่ยี่สิบเก้านะฮะ โอเค ตือ ตือตือเดอเดอเดอ คลิปหน้านะผมคลิปหน้าน่าจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะฮะ ก่อนนะ โอเคแล้วก็ ดิดี้แต่แพน โอเค รับรองว่าผมหัวใจเพิ่มปี๊ดนะ โอ้กระตุก ชำนาญนะชำนาญเราจะไม่หยิบไก่นะ เราจะหยิบไข่นะครับผม เราชำนาญนะเราคือ เอ่อ Egg Master ครับผม Egg Master นะไข่ในตำนานนะ ไป โอ้ไข่ทองครับผม เยี่ยมจริง โอเค เอ้ย หลบ เคบัวครับผม สวัสดีบัว ฉันรู้ว่านะว่านายน่ะหน้าตาดีเนี่ย แต่ว่าเราขอนมทองหน่อยได้ไหม จะวันนี้จะได้ได้แบบ double เนี่ย เดี๋ยว ผมจะรีดผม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 ขอวีคนหน่อยโอเค แล้วก็รีดนมครับผม โอ้กระตุก โอ้กระตุกได้ใจเลยตอนนี้ กระตุกได้ใจเลยตอนนี้ กระตุกได้ใจครับผม กระตุกได้ใจเลยตอนนี้กระตุกครับผม โอ้ย frame rate ตกโอ้ยโอ้ย ต้องรีบออกจากตรงนี้นะครับผม กระตุกครับผม โอ้กระตุกได้ใจเลยตอนนี้ ผมอยากออกจากตรงนี้ให้เร็วที่สุดนะ โอเค ไปแล้ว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  ไก่มันชอบออกมาข้างนอกเว้ย กระตุกได้ใจเลยตอนนี้ ออกแล้วไม่เอาแล้วปล่อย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 หลุดพ้นหลุดพ้นหลุดพ้น โอ้หลุดแล้วครับผม นะ มอนมอนมันเยอะไงฮะรวมไก่รวมบัวเนี่ยเดี๋ยวคอยดูว่าผมถ้าเกิดมีบัวเต็มนะเหอะกระตุกยิ่งกว่านี้อีกฮะ สวัสดีครับผม เตอเตอเตอ ไหนๆก็ไหนๆละ กระตุกเขี้ยมเลยเนี่ย อัดนานแล้วความจำก็เต็มครับผม เซล เอ่ออ๋อ no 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 X ครับผม เก ขาย เกทำงานพาร์ทไทม์ no เกียร์ ทำงานครับผม การทำงานเป็นเรื่องที่ดีนะ เฮ้ย ผมจะเอาไข่ไม่ใช่เอาไก่ เยี่ยม มันที่มันแคบนะ ต้องเข้าใจ ตือตือ เคหมดยัง เคเหลือตัวหนึ่งครับผม no no โอเค ไข่ จะพิกอัพไข่ไม่ใช่ไก่นะ ไข่ไม่ใช่ไก่ครับพี่ เออ เร็ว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  เวลามีจำกัดนะ ปาหมดละ โอเค อ๋อตะกิ้ว โอ้ก็ตุกว่ะ โอเค ตื้อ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  แป๊บนึงครับผม เที่ยงใช่ไหม จะมีในเรื่องนะฮะ อ่า โอเค เป็นเสียงนะฮะ เสียงคุย ไอเนื้อเรื่องที่เป็นเสียงคุยเนี่ยจะเป็นเนื้อเรื่องของออเรเลียนะ อ่า พูดถึงก็มาเลยนะ แดกกาแฟกันเพลินเลย โอ้โหไอ้อะ โอเค ไปละ มาแค่นี้แหละ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ๋อฮะ โอ้ย กระตุก ล็อก ออเรียไม่อยู่นะฮะ คลิปปลาไปตกปลาดีกว่านะ เอ้ย ไม่ใช่ ไปทำงานที่บ๊อบดีกว่านะครับผม ตืดตืดตืด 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 โอเค ไปกันเลย ไปทำงานกับไอ้บ๊อบนะฮะ อ๋อสวัสดีออเรเลีย No No เยี่ยม โอเค ตัดไม้ได้เปล่า อ่ะตัดได้ครับผม โอ้ก็ตุกได้ใจเลยตอนนี้ ตัดไม้ อ๋อฮะ เอาต้นไหนดีดีครับผม อุ้ยต้นนี้ โหต้นนี้ได้ใจมาก เดี๋ยวนะ จะเอาต้นนี้ครับผม เฮ้อ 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 ไม่รู้จะตัดให้ได้ต้นเนี่ย เอาจริง เร็ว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  เร็วแรงหมดนะฮะ ไม่เป็นไรครับผม ผมมีโปเตโต้นะ วง วงดนตรีนะ โอเค ถุย โอเค แดก โอเค มา หัว โอเคครับผมเตรียมตัวกระตุกนะ อียา ว่าแล้วต้องกระตุกนะฮะ เอาสัก frame rate หน่วงเลยเลยทีเดียวนะ โอเค ไหนๆก็มาแล้วอ่ะ ขอแบบเยอะๆเลย อ่าฮะ เฮ้ย ต้นนี้ ต้นนี้ แดกครับผม โอเค แดก หวังว่าคุณจะพอนะสำหรับต้นนี้ โอเค ได้สามท่อนก็เดี๋ยวใช้ได้อยู่นะฮะ ปาหมดละ ที่เหลือก็มีแต่ต้นเล็กๆนะฮะ โอเค โอ้กระตุกมากเลยตอนเนี้ย เครื่องมันน็อกเลยฮะ โอเคครับ ผมว่าผมไปนอนก่อนดีกว่านะครับผม ร่างกายไม่ไหวละ โอเคปะ นอน โอเค ไปเลย หมาอุ้มยัง โอเค พรุ่งนี้ฝนตกไหมเอ่ย อ่า ไม่ตกนะ โอเคนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม แป๊บนึง ขอเอาไม้เก็บก่อนนะฮะ เอ้ย สิบเอ็ด ตอนนี้ครบห้าสิบยัง โอ้ ขาดอีกห้าอันนะครับผม ก็จะสร้างบ้านได้แล้วนะ โอเค อ่าฮะ ปะหมดแล้วล่ะ โอเคครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมถ้าหมั่นไส้ก็ลืมคอมเมนต์ด้วยนะ โอเคผมขอโทษที่ part นี้กระตุกไปหน่อยนะครับผมเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวจะปิดเครื่องก่อนค่อยอัดนะฮะ โอเค bye จ้า